เรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ หนูเด็กหญิงวรภัทรวีระเมธี เป็นตัวแทนนักเรียนจากชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนซางตาครูสคอนแวนต์ วันนี้จะมานำเสนอนิทานพื้นบ้านเรื่องนาง 12 ค่ะ มีเพื่อนร่วมแสดง 3 คนค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ณ หมู่บ้านท้ายเมืองแห่งหนึ่ง มีเศรษฐีชื่อนนท์และมีภรรยาชื่อนางพรามณี ทั้งสองอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งวันหนึ่ง ข้าวของเงินทองที่มีก็ได้น้อยลง ทั้งสองสามีภรรยาจึงตัดสินใจว่าจะพาลูกๆไปปล่อยในป่า เมื่อกล่าวถึงนางยักษ์สนธมาน นางมักจะมาทำพิธีกรรมในป่า มอยมอยปารัตตา มอยมอยปารัตตา วันนั้นนางได้พบกับเด็กสาวทั้ง 12 คน เกิดรักใคร่ จึงพาเข้าไปเลี้ยงดูเป็นบุตรบุญธรรม นางรักใคร่เอ็นดูเด็กทั้ง 12 คนปานแก้วตาดวงใจ นางสั่งห้ามลูกๆว่า พวกเจ้าห้ามเข้าไปในเขตห่วงห้ามเป็นอันขาดนะ เพราะมีสัตว์ดุร้าย แม่กลัวพวกเจ้าจะเป็นอันตราย นางทั้ง 12 เกิดความอยากรู้อยากเห็นในสิ่งที่แม่ห้าม จึงพากันไปดูที่เขตห่วงห้าม เมื่อไปถึงก็ต้องตกใจกลัว เพราะเห็นมนุษย์ถูกจับกินเป็นอาหาร พวกเรารีบหนีกันเถิดเร็วๆ นางเผาพบกับพระรถสิทธิ์เข้า พระรถสิทธิ์เกิดหลงรัก จึงรับเข้าไปในวังเพื่อเป็นชายา พระรถสิทธิ์แต่งตั้งให้นางเผาเป็นมเหสีเอก ส่วนนางทั้ง 11 เป็นมเหสี นางยักษ์สนธมานทราบข่าวมาว่าพญายักษ์ได้มีบุตรสาวฝาแฝด นางจึงขอธิดาองค์หนึ่งมาเลี้ยง นางเลี้ยงดูธิดาเนรีอย่างรักใคร่ และนางก็ได้ทราบข่าวมาอีกว่า นางทั้ง 12 ได้เข้าไปอยู่ในวังของพระรถสิทธิ์ นางจึงคิดจะแก้แค้น นางได้แปลงกายเป็นสาวสวย ดูสิเราสวยเหมือนเรยาไหม นางร่ายมนต์ทำให้พระรถสิทธิ์หลงรัก และรับตนเป็นชายา นางหลอกพระรถสิทธิ์ว่าตนเองกำลังตั้งครรภ์ เสด็จพี่เพคะ น้องตั้งครรภ์ ต้องการยาบำรุงที่ทำจากดวงตาของหญิงทั้ง 12 ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ พระรถสิทธิ์จึงตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นก็ไปนำดวงตาของนางทั้ง 12 ไปเถิด พี่อนุญาต พระรถสิทธิ์จึงสั่งให้ทหารไปนำดวงตาของนางทั้ง 12 มาให้นางยักษ์เพื่อนำไปปรุงยา นางทั้ง12จึงถูกขับไล่ให้ไปอยู่ในถ้ำ ณ ถ้ำอันมืดมิด ลูกของนางทั้ง11ก็ได้เสียชีวิตหมด มีแต่นางเผาเท่านั้นที่ลูกยังมีชีวิตอยู่ นางตั้งชื่อลูกว่ารถเสน รถเสนเป็นเด็กที่มีความฉลาด จึงเป็นที่รักใคร่ของแม่ วันหนึ่งพระอินทร์มองเห็น เกิดความสงสาร จึงให้เทวดาแปลงกายลงมาเป็นลูกไก่ รถเสนเลี้ยงดูลูกไก่อย่างดี จนกระทั่งเติบโตขึ้นมาเป็นไก่ที่แข็งแรง จนพาไปตีในหมู่บ้าน และตีไก่ช่วยบ้านช่วยเมืองไว้ จึงมีความดีความชอบ พระรัฐเสนกราบทูลกับพระรัฐสิทธิ์ว่า หม่อมฉันไม่ได้ต้องการอะไรมาก ขอเพียงแค่ให้แม่และป้าอยู่อย่างสุขสบายก็พอแล้วเพคะ นางยักษ์สนธมานรู้ เกิดความไม่พอใจที่พระรัฐสิทธิ์ให้ความรักใคร่เอ็นดูเด็กผู้นั้น จึงคิดจะกำจัดทิ้ง นางหลอกพระรัฐสิทธิ์ว่าตนเองไม่สบาย เสด็จพี่เพคะ น้องไม่สบาย ต้องได้กินมะม่วงไม่รู้หาว มะนาวไม่รู้ห่อจึงจะหาย แต่ผู้ที่จะไปเอานั้น จะต้องเป็นพระรัฐเสน เพราะเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการสูง พระรัฐสิทธิ์หลงเชื่อคำของนางยักษ์ จึงให้พระรัฐเสนออกไปหามะม่วงไม่รู้หาว มะนาวไม่รู้โห่ พระรัฐเสนได้เดินทางมาในป่า พบกับท่านฤาษีเข้า ท่านฤาษีทราบเรื่องที่นางยักษ์จะส่งให้พระรัฐเสนไปตาย จึงได้แปลงสารจาก เมรีลูกรัก มาถึงกลางวัน ให้กินกลางวัน มาถึงกลางคืน ให้กินกลางคืน จากแม่ พระฤาษีจึงเปลี่ยนสารใหม่เป็น เมรีลูกรัก มาถึงกลางวัน จงต้อนรับกลางวัน มาถึงกลางคืน จงต้อนรับกลางคืนให้ดียิ่ง และจัดงานแต่งงานทันที จากแม่ และพระฤาษีก็ให้พระรัฐเสนออกเดินทางได้ เมื่อพระรัฐเสนเดินทางมาถึงเมือง พบกับนางเมรีเข้า จึงมอบสารให้ นางเมรีได้อ่านสารก็รู้ทันทีว่านี่เป็นลายมือของแม่ จึงจัดงานอภิเษกสมรสทันที หลายวันหลายคืนที่พระรัฐเสนอยู่กินกับนางเมรี พระรัฐเสนจึงให้นางเมรีพาไปชมสวน นางเมรีจึงบอกว่า นี่คือต้นมะม่วงไม่รู้หาว มะนาวไม่รู้โห่ ที่รักษาได้ทุกโรค มีเฉพาะที่นี่เท่านั้นนะเพคะ ตกเย็น พระรัฐเสนหลอกให้นางเมรีดื่มสุรา นางเมรีดื่มจนเมามาก พระรถเสนจึงหลอกนางเมรีไปที่ห้องปรุงยา นางเมรีจึงบอกว่า นี่คือห่อดวงตาของนางทั้ง 12 ส่วนนี่คือยารักษาคนตาบอด พระรถเสนจึงถามว่า แล้วไม้นี่ล่ะใช้ทำอะไร นางเมรีจึงบอกว่า ไม้นี่คือไม้วิเศษ หัวชี้ตาย ปลายชี้เป็น นางเมรีได้หลับไป พระรถเสนเห็นโอกาส จึงได้รีบหนีพร้อมกับนำของวิเศษกลับไปด้วย นางเมรีฟื้นขึ้นมา มองไม่เห็นพระสวามี จึงออกติดตามทันที เสด็จพี่เพคะ ทำไมพระทัยร้ายอย่างนี้ อย่าจากหม่อมฉันไปเลย พระรถเสนจึงกล่าวว่า น้องรักของพี่ จากกันคราวนี้ ไม่รู้จะได้พบกันอีกหรือไม่ พี่ต้องกลับไปสนองคุณบิดามารดา ถ้าชาติหน้ามีจริง ให้เราได้ครองคู่กันด้วยเถิด และพระรถเสนก็จากไป จากกันครั้งนี้ ฉันมีความเศร้า นางเมรีจึงกลั้นใจก่อนจะตายว่า ชาตินี้น้องตามพี่มาด้วยความรัก ไม่ว่าจะบุกน้ำลุยไฟ ชาติหน้าให้พี่ติดตามน้องบ้าง จะรักเธอไปจนตายทั้งหัวใจ ให้เธอไปหมดแล้ว ให้รักเธอคือดวงใจของฉัน และนางเมรีก็สิ้นใจริมทะเลกรดนั่นเอง นางยักษ์สนธมานเมื่อเห็นพระรถเสนกลับมา จึงรู้ทันทีว่าเมรีได้เสียท่าให้กับพระรถเสน แค้นมาก จึงคืนร่างเดิม แต่เพราะนางสู้ไม่ได้ นางจึงอกแตกตายทันที พระรถเสนได้มอบยาสมานดวงตาให้กับแม่และป้า และพระรถเสนก็ได้เดินทางกลับไปหานางเมรีด้วยความดีใจ เมื่อไปถึงรู้ว่านางเมรีต้องสิ้นใจเพราะตน ด้วยความที่รักนางเมรีมาก จึงใจสลายตามนางเมรีไป ข้อคิด คนที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาเป็นอันดับแรก มักจะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ ดั่งคำพุทธสุภาษิตที่ว่า นิมิตตัง สาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี ความกตัญญูนั้นดีนักหนา จะนำพาชีวิตพบสุขสันต์ งานเจริญก้าวหน้าทุกคืนวัน ด้วยเราหมั่นดูแลผู้มีคุณ อ่านหนังสือของ Skybook ทุกวันนะคะ
อ่านหนังสือของ Skybook ทุกวันนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ